โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FKLzz นะครับทุกคนนะวันนี้เรามาอยู่กับเกม PUBG New State นะครับทุกคนนะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะเล่นเกมในมือถือนะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูตั้งค่าก่อนนะครับทุกคนก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับภาษานะครับทุกคนเอฟเฟกต์นะเสียงก็ปกตินะครับ gameplay นะครับ ประมาณนี้เลยการควบคุม ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนนะผมก็จะใช้เป็นค่าเดิมแล้วกันนะ เพราะผมนี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมในมือถือนะครับผมเลยไม่รู้ว่าจะปรับยังไงดีนะ เพราะจอมันเล็กมากนะครับทุกคนนะ อันนี้พาหนะนะครับความไว ทุกอย่างนี่ก็คล้ายๆใน PUBG Mobile เลยนะครับทุกคนนะ การเก็บคล้ายๆกันเลย กราฟิกนะ ใน OPPO A3s ของผมมันปรับกราฟิก ได้แค่ปานกลางนะครับทุกคนนะ frame rate ได้แค่สูงนะ แต่ของเครื่องคนอื่นที่แรงๆกว่านี้นะครับน่าจะปรับได้สูงกว่านี้นะครับผมไม่รู้ว่าเล่นไปแล้วมันจะ lag หรือเปล่านะทุกคนนะ เพราะโทรศัพท์ผมนี่ก็เก่ามากแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูที่ โหมดฝึกฝนก่อนแล้วกัน โอเคฮะทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีปืนอะไรบ้างนะห้องซ้อมแบบดูแปลกตาไปจาก PUBG Mobile เลยนะครับทุกคนนะ ดูแบบอลังการเลยนะครับ มียาใหญ่พวกนี้เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนนะกระสุนเขียวกระสุนส้มพวกนี้นะ ก็มีปืนที่ห้อยไว้ตามกำแพงนะครับทุกคนนะตามผนังเลยนะ ทุกอย่างก็น่าจะคงเดิมนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองหยิบสักปืนมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอา M4 เดี๋ยวเราพาไปดูที่อื่นๆด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนนะตรงนี้ก็จะมีเกาะนะครับ โอเคฮะมีหมวกนะครับ ของแต่งก็อยู่ตรงนี้เลยครับทุกคนนะ มีคอมเพรสเซอร์นะครับ รูปทรงแบบใหม่นะครับทุกคนนะ อาจจะแตกต่างจากตัว PUBG Mobile สักประมาณหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีระเบิดนะครับทุกคนนะเอาไว้ซ้อมปาได้นะครับ ปาใส่กล่องได้นะ เดี๋ยวผมไปเก็บกระสุนสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราลองยิงดูนะครับทุกคน โอ้ผมชอบสโคปมากเลยครับทุกคนนะ มันดูเท่มากเลย อันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะ ตอนนี้ไม่มีท้ายแค่อย่างเดียวนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราลองไปเก็บท้ายดูไหมครับเผื่อเรายิงจะได้นิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ นี่สโคปท้ายตรงนี้นะ โอ้ผมว่ารู้สึกว่าปืนนิ่งมากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูโรงรถนะครับว่ามีรถอะไรกันบ้างนะทุกคนนะ ก็มีรถคล้ายๆแบบ PUBG Mobile เลยครับทุกคนนะแล้วก็มีรถใหม่หรือเปล่าน่าใช่นะครับตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ ลองขับดูนะครับทุกคน อ๋อผมว่ารถคันนี้คล้ายๆกับไอในแมปหิมะของ PUBG Steam นะตัวเนี้ย ผมจำเสียงคันนี้ได้เลย ที่คันออกสีชมพูหน่อยนะผมจำชื่อรถไม่ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ขับดีนะ ถ้าใครที่เคยเล่น PUBG Steam นี่รถคันนี้ขับดีมากในแมปหิมะนะครับ เดี๋ยวลงรถยังไงครับตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูรถอื่นบ้างนะครับคันนี้นี่อะไรนะครับเนี่ย สวยมากเลย โอเคลองขับดูนะทุกคน นี่คันนี้เสียงเงียบมากเลยครับทุกคนนะ เห็นเขาบอกว่าเปิดฝาท้ายได้ใช่ไหมครับลองเปิดฝาท้ายดูนะ อ๋อนี่ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นที่เก็บของหรือเปล่านะตรงนี้ เก็บของไว้ท้ายรถนะครับ ก็เปิดประตูครับตรงนี้ เปิดประตูได้นะครับทุกคนนะเอาไว้เป็นเกราะกำบังนะเวลายิงนะครับ เวลาเราย่อยิง ปึ๊บ ลุกขึ้นปึ๊บ อ๋อประมาณนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นบ้างนะครับทุกคน ก็จะมีรถน่าจะเป็น buggy นะครับคันนี้นะ buggy นะครับ แต่ดูเท่กว่าของ PUBG Mobile เยอะเลยครับคันนี้นะ แล้วก็มีมอไซค์นะครับ เหมือนบิ๊กไบค์เลยนะครับอันนี้นะเดี๋ยวผมลองขับดูก่อนนะครับ เฮ้ยมันเป็นรถที่เงียบมากทุกคน เหมือนเราขับยานอวกาศครับเสียงนะ มันก็ไม่เงียบนะเสียงนะมันก็ดังนะครับแต่มันเหมือนขับยานอวกาศนะครับ โอ้เสียงรถน่ากลัวมากนะ เหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับทุกคนนะ เหมือนจะเป็นรถฮาร์เลย์หรือเปล่าครับคันนี้ใช่เลยนะ เท่เลยนะครับทุกคนนะคันนี้ เอาอย่างเท่แล้วเสียงแบบสุดยอดมาก นอกนั้นก็เหมือนเดิมมีดาเซียนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลอง map ใหญ่กันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคนะทุกคนนะตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับเมื่อกี้เหมือนเกมค้างนะเลยไม่ได้รอหน้า โดดร่มนะครับ ผมนี่มาถึงก็ได้ขึ้นเครื่องบินเลยนะ ผมติดตามเพื่อนก่อนแล้วกัน เหมือนเพื่อนจะหลุดนะครับทุกคน อุ้ย ไม่ใช่ดิทุกคน หลุดเยอะเลย อันนี้เซิร์ฟไม่ได้เสียใช่ไหมครับ แล้วผมแยกโดดกับเพื่อนไม่ได้ ตาแรกผมก็โดนแล้วดูดิ อันนี้คนหลุดหรือว่าอะไรครับเนี่ยทำไมผมแยกไม่ได้ ดูผมแยกกับเพื่อนไม่ได้ ผมจะจมดินไหมเนี่ย เฮ้ยต่อยได้ไหมนะทุกคน เหมือนจะได้ต่อยฟรีนะครับทุกคน เฮ้ย มีคนยิงผม ไปแล้วผม ไปเก็บปืนก่อนฮะ มันมีคนล่ายิงผมอยู่นะ ผมได้ปืนละ เดี๋ยวเราไปยิงคนที่เหลือก่อนนะครับที่หลุดกันนะ คือมีเยอะมากทุกคน เขาไม่น็อกได้ไงครับเนี่ย กินฟรีสปอร์ตครับทุกคน โอเคฮะเราได้8 คิวนะครับทุกคนนะกินฟรีเลย เหมือนมีคนชาร์จผมนะ โอ้โห คนนี้ยิงคมมาก จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคฮะทุกคนนะการเล่น PUBG New State ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ